เรามาว่าวัฒนธรรมประจำวันกันจ้า
0 7 2 พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว 0 7 2 พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว 0 7 2 เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง 0 7 2 จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ 0 7 2 ธรรมกายคือพระในตัวคุณที่คุณสามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ธรรมกายคือพระในตัวคุณที่คุณสามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ธรรมกายคือพระในตัวคุณที่คุณสามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง
จ้าก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำให้ได้อย่างด่วนจีก็เลยนะจ๊ะ อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ
บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ต่อจากนี้ไป เราจะได้มาพร้อมใจกัน สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณไม่มีประมาณ โดยจะหันลำโพงไปทางภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทย โดยเฉพาะ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ตั้งใจ สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแบบพึงยน และก้าวกับธรรมนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร พันลึกโบราณ ที่สุดพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางทลาย นามขนานทางไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงลุกลอง ยังโลกอุด
ทรงใดสาวกศาสดา
พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดที่บุญคุณพ้น ทรงยาวรถทศพล มีคุณอนนท์ อเนกนับเหลือตา ข้าพนบหมู่อัปสรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจจะรำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์ อุดมพิเรกนิรัติสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ